พร้อมหรือยังวัยรุ่นโกโกวา
มาแล้วลูกจ๋า
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
ชุดโกโกวาที่เจ๊อยากได้ชุดโกโกวาที่เจ๊อยากใส่
โกโกวาที่หนูอยากใส่ วาคิมิซึนี่ดา
ย้ำนะคะที่เจ๊อยากได้และเจ๊อยากใส่นะคะ
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
ก็ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เนื้อเพลงนี้และชุดสีเหลืองส้ม มันวนเวียนอยู่ในหัวเจ๊ตลอดตลอด จะส่องไอจีหรือจะเปิด TikTok ก็ใส่กันทั่วบ้านทั่วเมือง
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มาแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเล็กอย่างน้องออเกรส หรือซุปตาดังอย่างลิซ่าก็เอากับเขาด้วย แต่เจ๊ประเมินแล้วว่าลีลาของแจ็คแฟนฉันและสาวปิงปองนั้น เลิศสะดุดตาจนเจ๊อยากที่จะ ที่จะ ที่จะ ไม่พูดดีกว่าไปค่ะ ดูเอา
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาคิมิซึนี่ดา มา
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ